เมื่อวันที่ 12 มีนาคม ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานในพิธีเปิดงานโครงการธงฟ้าราคาประหยัด ลดราคาค่าครองชีพประชาชน ประจำปี 2568 ภายใต้โครงการร่วมค้าเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ประจำปี 2568 และโครงการส่งเสริมกลุ่มสินค้าเพื่อความยั่งยืนและสินค้าสร้างสรรค์อัตลักษณ์ไทย โกอินเตอร์ ปี 2568 โดยมีนางเอกอนงค์ บัวมาศ พาณิชย์จังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเมืองพัทยา หัวหน้าส่วนราชการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมในพิธี ซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจ ร่วมจับจ่ายใช้สอย ซื้อสินค้าในราคาประหยัดภายในงานเป็นจำนวนมาก ด้วยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชลบุรี ร่วมกับเมืองพัทยา ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริม และสนับสนุนผู้ประกอบการสินค้าเกษตร และผลิตภัณฑ์ชุมชน ให้สามารถขยายโอกาสทางการตลาด และเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้า เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน อีกทั้งยังเป็นการลดค่าครองชีพของประชาชนในจังหวัดชลบุรี และพื้นที่ใกล้เคียง ตลอดจนเป็นการสนับสนุนรัฐบาลในการให้ความสำคัญกับการดูแลประชาชนในทุกมิติ ทั้งการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาส และมุ่งเน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของประเทศ จึงได้กำหนดจัดกิจกรรมจัดจุดจำหน่ายเชื่อมโยงสินค้าเกษตรและชุมชน พร้อมทั้งส่งเสริมการตลาดสินค้ายั่งยืน SDG และการจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัด ในระหว่างวันที่ 12-14 มีนาคม 2568 ณ บริเวณลานด้านหน้าศาลาว่าการเมืองพัทยา ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ภายในงานได้มีการจำหน่ายสินค้าไฮไลท์ราคาพิเศษทุกวัน อาทิน้ำมันพืชปาล์ม ขวดละ 40 บาท ไข่ไก่แผงละ 80 บาท น้ำตาลทรายกิโลกรัมละ 20 บาท น้ำยาซักผ้าถุงละ 12 บาท น้ำยาปรับผ้านุ่ม 9 บาท น้ำยาล้างจาน 9 บาท นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการ ผู้ผลิตรายกลางและรายย่อย SMEs วิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการกลุ่มเกษตรกรของจังหวัดชลบุรี ที่นำสินค้าอุปโภคบริโภค ผลิตภัณฑ์จากชุมชนราคาประหยัด มาร่วมจำหน่ายหลากหลายรายการ ในกิจกรรมจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัด ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 มีนาคมนี้ด้วย
น้ำมันราคาปกติ 61 ถึง 63
29 บาท 20 บาท
โอ้นี่รอแป๊บนึงนะรอกันอยู่นะครับ ก็ส่วนใหญ่พอได้คิวเขาก็จะซื้อทั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นพันธมิตรจังหวัดและทาง เจ้าที่ทุกท่านนะครับที่ทางพนักงานเจ้าที่ของเมืองพัทยาด้วยที่นี่มีประมาณสัก500คนอยู่ที่นี่นะครับเขาก็ได้มีโอกาสที่ไม่ต้องเดินทาง